ครับโช้คหน้าถ้าถอดมาแล้วก็ จะมาอยู่ที่จุดนี้ก่อนนะครับทำความสะอาดนะครับ ให้มันมีเศษฝุ่นเศษดินไปที่โต๊ะทำงานนะครับ นี่ก็ถือว่าเลอะไม่มากนะแต่ก็ยังเลอะอยู่นะครับยังไงก็ต้องทำนะครับ ยังไงก็ต้องทำความสะอาดก่อน ครับนี่ก็เป็นน้ำมันติดรถมานะฮะเจ้าของก็บอกว่าไปทำมาแล้วนะครับปรากฏว่ามันก็ยังไม่นุ่มไม่หนึบไม่ดีนะฮะก็ ลองลองพิจารณาดูนะฮะอันนี้ก็ ใช้ผลิตภัณฑ์ของดีๆไปเลยนะครับ ก็เป็นน้ำมันโช้คของ Ohlins นะครับก็ ชอบมากนะ เป็นเบอร์หนึ่งของวงการแล้วล่ะนะครับส่วนใครจะชอบแบรนด์ไหน มีแบรนด์ในดวงใจก็แล้วแต่รสนิยมนะครับถ้ามาหาผมก็ เป็นน้ำมันของ Ohlins นะครับ นี่เดี๋ยวเราถอดของความสะอาด นะครับ ครับนี่ก็เป็นโช้คของ Tricity นะฮะ Tricity แล้วแต่คนจะเรียกนะของ Yamaha นะรถมอเตอร์ไซค์ สามล้อนะข้างหน้ามีสองล้อข้างหลังมีหนึ่งล้อนะฮะ ก็เข้ามาหลายร้านหลายสำนักนะปรากฏว่าไม่จบนะครับ ไม่จบก็แวะมาครับดูแลให้นะครับมาที่นี่ต้องจบนะฮะ ก็รื้อค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามี กลไกค่อนข้างเยอะนะครับ เขาเรียกอะไรอ่ะชุดลิงก์นะครับชุดลิงก์ทำให้เรา ทำงานยากนะเข้ามุมเข้าอะไรยากมากนะครับ ก็ ถอดถอดทีละข้างนะเคล็ดลับถอดทีละข้าง เดี๋ยวเราเซตน้ำมันใหม่นะครับไปของ Ohlins นะครับ โช้คก็จะมีความนุ่มนวลนะครับเดี๋ยวเราถอดทำความสะอาดกันก่อน ครับโช้คของ Tricity นะครับก็จะมีความพิเศษนิดนึงนะคือจะมีโช้คสองต้นต่อหนึ่งข้างนะครับ ข้างหนึ่งก็จะทำหน้าที่ รับแรงนะครับ อีกข้างหนึ่งนะฮะก็จะ มีแต่น้ำมันนะครับ ก็ อารมณ์เหมือน เหมือนโช้คแก๊สนะฮะเหมือนโช้คแก๊สกึ่งน้ำมันนะครับ วันนี้คายาบ้ามันผู้ผลิตให้นะ ตี เค วาย บี นะฮะ ก็เหมือนโช้ค โช้คคู่หน้าของ บี เอ็ม นะจะมีแต่น้ำมันเป็นห้องน้ำมันนะครับ โช้คที่รับแรงจริงๆก็จะเป็นโช้คที่มีสปริงนะครับมีระบบวาล์วข้างในนะครับ ก็ถือว่าแปลกดีนะครับตัวนี้ก็เหมือนอะไรอ่ะเหมือนไนเคนนะฮะ ไนเคนเครื่อง เอ็ม ที ศูนย์ เก้า เอ็ม ที เอ่อ เอ่อเครื่องเทเซอร์นะตัวเดียวกันเก้าร้อย นะครับ ก็เป็นโช้คที่แปลกประหลาดนะครับเป็นรถที่แปลกประหลาด เหมาะสำหรับคนที่ชอบขี่อะไรแบบไม่ซ้ำใครนะการทรงตัวก็ข้างหน้ามีสองล้อก็เข้าโค้งได้อย่างดีกว่ามั่นใจกว่านะครับ เราถอดทำความสะอาดกัน ครับนี่ก็เป็นโช้คที่เรา service เรียบร้อยเรานำไปติดตั้งในรถกันนะครับ สปริงก็ ใช้ของเดิมนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับเนื่องจากว่ามีคุณภาพที่ดีนะครับ เราทำการ setting น้ำมันให้เสริมประสิทธิภาพ เซตหนึ่งข้างนะหนึ่งข้าง กลไกค่อนข้างเยอะโช้คสองต้น นะครับไขท่อนะครับ
ลองดู ถ้าทุเรียนจันทร์นี่คือ ทำไมมัน ไปทุกวัน ขอให้ดี ปลอดภัย ไร้ที่ติ ผมโดนมาสองลูก เอ้ยเป็นเงินสองลูก
เป็นไงบ้างพี่ดีขึ้นไหม
แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปลองเลยตัวที่มันตกตก มันกระแทกมันน้อยลง
มันก็จะซับแรงดีขึ้นพี่เพราะของเก่ามาน้ำมันมันแย่มาก